Morning อี พี สามสิบเอ็ด บี เค เค สิบแปด ครับทุกคนสวัสดีไอ้เท่า วันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ผมย้ายไปอยู่ศาลายาแล้วนะครับ ก็ยังไม่ย้ายเข้าหรอกวันนี้เราจะเดินทางไปพักที่โรงแรมเดิม Boarding House ที่ศาลายาที่เราไปครั้งที่แล้วนะครับ ของเต็มรถมากคือแบบล้นรถเลยพื้นที่เป็นศูนย์เลยอะตอนเนี้ย โอ้โห จะคิดถึงแมวแย่เลยเนี่ยฮะนะครับ ก็หลังจากที่เราทำมา สามสิบ อี พี อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบเอ็ด เราจะได้ไปเป็นคนกรุงเทพแล้ว เพิ่งมาอ้อนเนาะไอ้นี่ ออกบ้านกันดีกว่า ลำพูนแวะซื้อข้าวเช้านิดนึงนะครับกำลังรู้สึกง่วง เพราะว่าเมื่อคืนตื่นเต้นไม่ได้นอนอีกแล้วโอ้ยนะไปเดินทางกันต่อเลย วันนี้ไม่แวะไหน เราจะตรงไปนครปฐมเลยนะฮอฟนะขณะนี้นะครับ เราอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ ก็มาแวะกินส้มตำได้อยู่เผ็ดเอ่อร้อนไม่วันวันนี้ยังไม่ร้อนมาก อืม เพราะว่ามันครึ้มๆไง ก็บรรยากาศดี เหมาะกับการนอน อืม ไปเดินทางต่อ เหลืออีกประมาณห้าชั่วโมงนะ ตอนนี้ได้แผนแล้ว เราจะไปพักกันแถว อ่า บางใหญ่นะครับ อืม พอดีแม่อยากกินโมโม่ก็ต้องพาแม่ไปเซ็นทรัลเวสเกต เพราะว่ามันใกล้ที่ที่เราจะไปที่สุดแล้วเนาะ ดังนั้นก็ไปกันนั่งรถยาวๆนั่งกินนั่งกิน เค เอฟ ซี ในรถนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีแล้ว เฮ้ย วันนี้มาถึงค่อนข้างเร็วก็ไม่เร็วนะ สี่โมง อ่ะ ก็ได้โรงแรมแถว อืม บางใหญ่ละ เราจะไปแวะเซ็นทรัลเวสเกตกันนะครับเย็นนี้ อีกสักสองชั่วโมง นี่นะครับทุกคน เรามากินร้านโมโม่พาราไดซ์ โอ้โห อร่อยมาก อร่อยไหมแม่ อร่อย เออ นั่นแหละ
ยกเว้นมะม่วงเน่าแม่เนี่ยเหรอ
นี่นี่ทุกคนเขามีมะมะมะม่วงเน่า แล้วมีข้าว มีไอ้นี่ไว้ข้าวนี่อร่อย
ใช่รสข้าวญี่ปุ่นอ่ะอร่อยแหวชิมยัง
ไอ้นี่เป็น อันนี้เป็น charcoal เป็นไอติมแบบ
ไปชิมยัง
วัยรุ่น taste ดีเขากินกันอ่ะ เออ
ก็สั่งเพิ่มได้นะถ้าจะเอาอะไร
รสชาติแบบสุขุมเยือกเย็น แล้วก็มีบ๊วย รสชาติแบบสดชื่น ดีว่ะ โอ้ใบเสร็จมาแล้วนะครับ ดูบิลนะครับทุกคน อืมอืมอืมเยอะมาก ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ที่รู้ๆคือ สองพันนะครับ จุก โอเคครับทุกคนเราได้มาถึงที่พักเราคืนนี้แล้วนะครับ โรงแรม Westgate Residence นะครับ ก็ โอเคเลย เออ สบาย นอนได้ทั้งบ้านผมนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละก็จะขึ้นไปนอนแล้วเพราะเดินทางมาทั้งวันแล้วเนาะเหนื่อย ก็วันพรุ่งนี้ก็ว่าจะนอนเล่นหาอะไรกินแถวนี้นะครับ อืมแถวนี้มีอะไรให้ทำบ้างก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่เอ้ยอากาศก็ไม่ได้ร้อนอากาศก็ดี แต่เรารอปฐมนิเทศวันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็ย้ายเข้าหอวันที่หนึ่งเออ เดี๋ยวต้องเอาเดี๋ยวต้องเอาของบางส่วนขึ้นห้อง แต่ก็คลิปนี้ผมมีแค่นี้แหละ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บี เค สิบแปด ทำมา สามสิบเอ็ด คลิป สามสิบ คลิปเราได้เป็นคนกรุงเทพแล้วนะครับ เย้ ไม่ค่อยอยากเป็นเท่าไหร่หรอก ก็นั่นแหละผมคลิปนี้ผมไปนอนก่อนดีกว่าเนาะก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ